สวัสดีครับพี่น้อง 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 เมื่อนี้สิพามา กินของป่าครับ ผลไม้ป่า นี่ครับ บักคอแลนครับ สั่งซื้อมาจาก เมืองดอกบัวครับพี่น้อง สั่งตั้งแต่วันศุกร์ เพิ่งมาถึงเมื่อนี้ตอนสิบเอ็ดโมงครับ จัดทีจัดทางก่อนพี่น้องเอ้ย กินอยู่หนาคอมเนี่ยนะครับ เบิ่งว่าถ้วยหนึงสิหมดบ่ครับ วิธีการกินครับ ตักเทื่อละ ห้าหกเม็ดครับ แล้วก็ใส่ปากเลยครับ บักคอแลน อีกซื่อหนึ่งกับบักแงวครับ สวดถ้วยครับ สวดถ้วย ส่วนน้ำปลาแดกครับ บักแงว มีรสหวานอมเปรี้ยวครับ กินแล้วก็เฮ็ดให้ชุ่มคอครับ อันนี้ช่วย กระตุ้นการสร้าง ภูมิคุ้มกัน เปิดว่านะ ต่อต้าน อนุมูลอิสระ และเพิ่มพลังงานว่าซั่น สดครับ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มันจึงเหมาะอย่างมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ แต่ว่าผมบ่เป็นนะครับเบาหวาน บ่มีครับ เนี่ยสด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 เลยครับ สรรพคุณเพิ่นกะ นี่แหละครับ ช่วยเสริมสร้างสมาธิ แก้ปัญหาสมาธิสั้นได้ด้วยครับ สดเข้าไปครับ เบิ่นเลยครับ ช่วยลดความเครียดครับ อย่าไปเครียดมันพี่น้อง ช่วยลดความเครียดครับ ถึงเงินไม่ขึ้นก็ไปซื้อบักแงวมากินครับ สดครับ มีเทคนิคนะครับ อย่าไปเคี่ยวเม็ดมัน ให้เกินเลือดลดครับ ข้อที่หก เพิ่นบอกว่าเนี่ยช่วยในการย่อยอาหารว่าซั่น บ่ย่อยจังได๋สั่นหมดถ้วยนี่ก็สิบ่ พุ่งจวดพุ่นบ่ สดครับ อืม อืม ข้อที่เจ็ดครับ ใช้เป็นยาระบายครับ สดครับสด ข้อที่แปดครับ ช่วย ต่อสู้กับเชื้อหวัดและไวรัสไข้หวัดใหญ่ เข้ากับสถานะสถานการณ์มาครับ ช่วงนี้ ไวรัสโควิดระบาดเราก็ต้องซื้อบักแงวนี่เรามากินพี่น้อง สด อืม อืม ข้อแปดนี่เข้ากับสถานการณ์ ช่วยต่อสู้กับเชื้อหวัด และไวรัสไข้หวัดใหญ่ จำไว้นะครับ สดอีกพุ่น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 ซ่อนครับ อืม สดครับ อืม ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ประโยชน์ ของบักคอแลน ผลแก่ใช้รับประทานเป็นผลไม้ได้ มีรสหวานอมเปรี้ยว สดครับ มันมักเกิดอยู่น้ำถึงผู้ครับ หอดนาเนี่ย มองขึ้นไปถึงผู้บ้านผมนี่แดงจึงครึ่งมันสุกครับ เมื่อบ้านเมื่อกี้เนี่ยยังมาสุกครับสงกรานต์ สั่งซื้อมาจากอุบลครับ จากจานร้อยครับ ร้อยพาเลาะพากินพาเที่ยวครับ เราเป็นหมอลำครับ อืม สมน้ำหน้ามึงบ่บ้านมึงก็ยังคิดอยากคักจ้ะ เหมือนครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ เข้ากับสถานการณ์ โควิด สิบเก้า ครับ ช่วยต่อสู้กับเชื้อหวัดและไวรัสไข้หวัดใหญ่ครับ ต่อต้านโควิดได้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ